น้องบุรพาบุกงานวัด วันนี้มีโอกาสได้มาเดินเล่นงานวัดที่วัดยาง ซอยอ่อนนุช 23 ภายในงานค่อนข้างกว้างมีทั้งของกินของใช้ ใครเป็นสายล่ารางวัลเขามียิงปืนปาโป่งบิงโกและเกมอื่นๆอีกเพียบเลย บรรยากาศภายในงานก็จะคึกคักประมาณนี้ แบ่งเป็นโซนๆมาเริ่มที่ของกิน นกกระทาย่าง ผัดหมี่ต่างๆ ยำปูทะเลร้านนี้เด็ด อร่อยแซ่บนัว ลูกชิ้นปั้นสดร้านนี้อร่อยมาก แซลมอนและทะเลดองชิ้นละ 10-20 ขนมมีควัน บุฟเฟ่ผลไม้ แมลงทอดกรอบๆหอยทอดพอเพียงแค่ 30 บาท ร้านข้าวกล่อง 20 บาท พักเหนื่อยมานั่งกินหมูกระทะได้ เริ่มต้นแค่ 39 บาท ปลาหมึกย่าง ทุเรียนหมอนทอง ทะเลดองคือน่ากินมาก เยลลี่ชั่งตามน้ำหนัก หมึกช็อตก็มา มีนวดตอกเส้นด้วย หรือจะเป็นตักปลา ใครรักสัตว์มีโซนเหมือนคาเฟ่กระต่าย ให้อาหารน้องกระต่ายน้องหมู ถังหูลู่ก็มี สมาคมโหราศาสตร์ดูดวงได้ คอนเสิร์ตก็มีนะ วันที่ตามนี้เลย ลองแวะมาเที่ยวกันได้นะ